สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ นี่เป็นคลิป ดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีตุลนี้หรือไม่ ให้คุณกดเข้าไปดูใต้คลิปนะคะ เป็นใส่วันที่ของราศีนี้เอาไว้ในนั้น ส่วนลัคนาคุณต้องไปหาเอาเองนะคะ ใน Google นะคะ ดูได้ทุกเพศด้วยนะคะ เป็นไม่ได้จำกัดเพศแต่อย่างใดนะคะ เอ่อ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณและสติในการดูให้มากๆนะคะ เพราะอะไร เบนพูดทุกคลิปแหละนะคะ เบนไม่อยากให้คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เบนอยากให้คุณนำแต่ข้อคิดไปใช้ ฟังแล้วฟังแบบเหมือนจับเอาสาระ ของมันนะคะ เพราะว่าเบนจะสอดแทรกเอาไว้เสมอๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ามาดูเพื่อให้คุณงมงาย แต่ว่าดูเพื่อชี้แนะแนวทาง นำทางให้กับคุณนะ ให้คุณแบบว่า มีสติในการใช้ชีวิตนั่นเอง มีความระมัดระวังอะไรมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ ในวันนี้ ทำไมถึงจะต้องเน้นย้ำมากมายขนาดนี้คะ รำคาญจังเลยอะไรเงี้ย จำเป็นค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ โดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของความรักของคนมีคู่ ซึ่งเดี๋ยวเบนจะ เล่าทีละเรื่องนะคะ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ราศีตุลลัคนาตุล เรื่องการงาน เรื่องการงาน มันมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เบนมองว่ายิ่งใหญ่สำหรับคุณมากเลยทีเดียว อย่างเช่น บางคนอาจจะ ได้เปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่ง ประการที่หนึ่งคือ คุณอาจจะโดนคำสั่งฟ้าผ่าปลดพนักงาน อะไรแบบนี้ คุณอาจจะต้องออกจากงานมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเร็วๆนี้ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเบนไม่ได้หมายความว่าให้คุณพูดเพื่อให้คุณ เอ่อ สะพรึงหรือให้คุณวิตกจริตกังวลขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า มันเป็นการอ่านทั่วไป เบนไม่ได้อ่านเฉพาะเจาะจงของใคร เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าไพ่เตือนคุณก็แค่ระวัง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าประมาทเลินเล่อก็แค่นั้นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ มันเป็นเกิดแล้วค่ะ คือโดนปลดแล้วค่ะ โดนย้ายแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ นั่นหมายถึงว่า มันมีไพ่ของ The Tower ไพ่ Judgment เข้ามานะคะ มี The Star เข้ามาด้วย มันเป็นสภาวะของการเปลี่ยนแปลงที่ มันจะต้องเกิดตามดวงชะตา เออ มัน เหมือนแบบ ถ้าเอาพูดแบบชัดๆก็คืออะไรมันจะเกิดมันก็ห้ามไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการมีสติมันเป็นเรื่องที่สำคัญ สมมุติว่าบางคนไม่ได้โดนปลด แต่ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้าย นึกออกไหม โยกย้ายแบบไหน อย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่น คุณเคยทำงานอยู่ที่นี่ บริษัทแม่ เออ แต่วันหนึ่งคำสั่งฟ้าผ่ามาว่าให้คุณย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ หรือไปทำงานในบริษัท ที่อยู่ในเครือเดียวกัน อะไรทำนองแบบเนี้ย นึกออกไหม เออ แนวแนวนี้นะคะ อันนี้เบนยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วคุณก็ไปเปรียบเทียบ ไปเปรียบเทียบกับของตัวเองเอา มันจะมีลักษณะแบบนี้เข้ามา อะไรที่มันแบบว่าเป็น ฟ้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บรับโชค ทำนองแบบนี้ แต่ ในความที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึก สะพรึงกลัว กลัวการเปลี่ยนแปลงนั้น มันก็ไม่ใช่มีแต่เรื่องเลวร้ายเสมอไปนะ มันมีเรื่องดีอยู่ในนั้นด้วย คือการเปลี่ยนแปลงนี้ มันเหมือนกับว่า เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ธรรมชาติจัดสรร คุณอาจจะไม่เหมาะกับตรงนี้ หรือตรงนี้คุณอาจจะ เขาเรียกว่า ถ้าคุณยังดันทุลังอยู่ตรงนี้ต่อไป มันก็จะแค่ย่ำอยู่กับที่ มันจะไม่มีความก้าวหน้าแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีสี่เหรียญอยู่ตรงนี้เลย สี่เหรียญคือการนั่งอยู่กับที่ ไปไหนไม่ได้ มี เอ่อ แปดดาบด้วย แบบนี้นะคะ ความกลัวทำให้คุณ ไม่พัฒนา ความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง การไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้คุณนิ่งสถิตนิ่งอยู่กับที่ ความก้าวหน้าจะไม่มาหาคุณ อนาคตข้างหน้าจะไม่มาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงที่มันมาถึง ไม่ว่าคุณจะโดนปลดก็ดี หรือคุณจะต้องโยกย้ายไปอีกที่หนึ่ง ก็ดี มันจะนำมาซึ่ง การงานที่ประสบความสำเร็จในอนาคต แต่มันอาจจะช้านิดนึง เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างใหญ่ มันจะต้องใช้เวลาเซตตัวเองพอสมควรเลยนะคะ เนี่ยแหละ คือแต่ว่าตัวคุณน่ะ มีความกังวลใจมากๆ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นด้วย อาจ อาจจะเนื่องจาก อาจจะเนื่องจากหนึ่ง คุณอาจจะทำงานที่เนี่ยมาจนเคยชิน นึกออกปะ คือเคยชินกับที่นี่แล้ว งานเข้าที่เข้าทางฉันกำลังจะสบายอยู่แล้วเชียว แต่แบบอยู่ๆสายฟ้าผ่ามา ให้ฉันไป เผชิญกับวิบากกรรมอะไรอีก เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันนักหนา อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตไม่เคยสบายเลยหรือ ก็ใช่อะค่ะ <laughs> ต้องบอกอย่างนั้น ก็ใช่อะค่ะ ควีนถือไม้เท้าตรงนี้ ไม่เคยสบายอยู่แล้วนะคะ งานเนี่ยมักจะมากับสิบไม้เท้าเสมอ แล้วก็ต้องแบบเหมือนกับทำงานอย่างกับออกรบ ประมาณแบบนี้ ทำงาน เอ่อ ชนิดเหมือนกับว่า ถ้า อย่างเช่น เอ่อ การทำงานของคุณอะ ต้องใช้พละกำลังใช้แรงกายแรงสมองของคุณ เหมือน ทำ เอ่อ เงินเดือน เงินเดือนห้าหมื่น <laughs> เงินเดือนห้าหมื่น ทำงานเหมือนแสนหนึ่ง สองแสน อะไรประมาณแบบเนี้ย เออ ควีนถือไม้เท้าจะเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่เสมอ ให้คุณชินกับตรงนั้นดีกว่านะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงจะเข้ามาหาคุณแบบนี้เสมอ แต่ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันจะมีอนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ นะนะ ก็เอ่ออย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงก็แค่นั้นเองสำหรับเรื่องการงานนะคะ สำหรับเรื่องการเงิน เรื่องการเงินบอกได้เลยว่า ไอ้ที่มีอยู่เนี่ย ที่มันมีอยู่จำนวนจำกัดเนี่ย สี่เหรียญตรงเนี้ยนะคะ กอดมันเอาไว้แน่นๆ อย่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัว เพราะว่ามันยังไม่ มันยังไม่มีมาเพิ่มเติม ให้คุณอู้ฟู่ขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น กินใช้ใช้จ่ายอะไรให้ คำนวณรอบคอบนิดนึง จากคนบางคนที่อาจจะชอบเที่ยวโหทุกวีคเลยฉันเที่ยวฉันแบบว่าตลอนตลอน เอ่อ แฮงเอาท์ ทุกวีคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ วันหยุดทีไรฉันก็ออกเที่ยวตลอดเลย อยู่ไม่เคยติดที่ทำนองแบบนี้ คุณอาจจะมี ภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวการสังสรรค์การพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย ไปซะเยอะ เพราะฉะนั้น safe safe หน่อยนะคะ เบาๆลงนิดนึง เพราะอะไรคะ เบนจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าอย่างเช่น ไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวต่างประเทศ ลูดไป การ์ดเนี่ย ลูดจน ลูดจนเต็มแล้วเต็มอีก เต็มแล้วเต็มอีกแบบนี้นะคะ ทำไมเบนถึงได้เน้นย้ำเหลือเกินว่าให้คุณกอดไว้แน่นๆเงินอันเนี้ย มันเหมือนแบบจะบอกว่าเป็นเงินที่คุณจะต้องใช้ประทังชีวิตไปอีกสักระยะหนึ่ง เออ คุณจะต้องอยู่หนีบแบบ คือใช้จ่ายแบบอย่างกระเบียดกระเสียนอย่างเงี้ยไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้าคุณอู้ฟู่เมื่อไหร่ แหมเบนไม่อยากใช้คำนี้เลย ถ้าเอาแบบว่าตรงๆให้คุณระวังเลยนะ ระวังหายนะจะมาถึง หายนะคืออะไร เป็นหนี้หัวโตแบบเนี้ยนะคะ คือภาระหนี้สินจะพันละวันเลยแหละ แล้วมันจะแก้ไขยากนะคะ อันเนี้ยเตือนให้ระวังเฉยๆนะคะ แต่ถ้าคุณระมัดระวังมันก็จะไม่เกิดหรอกไอ้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ <coughs> สำหรับ อืม สำหรับคนที่บอกว่า เอ่อ ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ ฉันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆเลย ลงทุนดีไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าพึ่งค่ะนะคะ อย่าพึ่งค่ะ ยังไม่ใช่เวลาที่ดีนัก เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์ชีวิตของคุณ มันยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นัก รอเวลาฟ้าเปิดอีกสักนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนในการจะลงทุนอะไร เพราะว่าต่อให้คุณมีเงินก้อนโตๆที่จะลงทุน แต่ว่าผลกำไรมันอาจจะได้ช้า ช้าถึงช้ามาก อืม ผลประกอบการของคุณน่ะ ที่คุณวาดหวังไว้ว่ามันจะได้เท่านั้นเท่านี้ มันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณหวัง หรือถ้าได้ก็จะช้ามาก เออ จนคุณแบบว่าเกือบจะช็อตเลยอะ เออ หรืออาจจะทำให้คุณช็อตเลยก็ได้ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดหนึ่ง อะไรเบาได้เบา อะไรช้าได้ช้านะคะ ช้าช้าได้พาเล่มงามนะคะ รอจังหวะ รอจังหวะเวลาสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะเดิน ทีนี้มาถึงเรื่องของความรักคนโสด คนโสด เบนมองว่าถ้าสำหรับคนที่อยากจะมีคู่ เอ่อ อันนี้สำหรับคนโสดที่อยากจะมีคู่ จะมีเข้ามาค่ะ เออ เบนต้องบอกก่อน จะมีเข้ามา แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหานิดนึงนะคะ เหมือนมันจะแบบเข้ามาแล้วเป็นปัญหา เพราะอะไรคะ คนนี้มันมีความ เบนมีความรู้สึกว่า อัศวินถ้วยใบเนี้ย อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยมากนัก คนที่เข้ามาหาคุณ คุณอาจจะได้เจอคนที่เจ้าชู้นิดนึงเข้ามาแล้วแบบลักษณะแบบว่า เจ้าชู้แบบชำนาญอะเป็นคนเจ้าชู้แบบชำนาญการมากๆเลย เข้ามาก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีชั้นเชิงในการจีบในการเข้าหาเพศตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย แจกโปรโมชั่น มีลูกล่อลูกชน มีอะไรทำนองแบบนี้ แล้วก็เข้ามาชาร์จคุณแบบรวดเร็วที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลย กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วปัญหามันคืออะไรรู้ป่ะ ปัญหามันคือมันมีเจ็ดดาบเข้ามาด้วยนะคะ มี judgment เข้ามาด้วย คือถ้าคุณลงไปในความสัมพันธ์กับคนนี้แล้วเนี่ย คุณจะต้องติดอยู่ตรงนี้อีกนานเลย ประหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเช็คดูดีๆ สแกนดูดีๆ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการพิจารณาด้วยนะคะ ในการคบคน อย่าไม่ใช่แบบว่ามาปุ๊บคบกันเดือนสองเดือนแล้วตกลงเป็นแฟนกันเลย คุณจะน้ำตาตกนะคะ กับคนคนนี้ อันนี้ไพ่เตือนนะ ไพ่เตือนมา ให้แบบใช้เวลายาวนานนิดนึง เพราะว่าเขามีอะไรแอบซ่อนไว้เยอะเลย คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เหมือนไม่ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นัก แต่ถ้าคุณอยากหาประสบการณ์ได้ค่ะ ก็ลองดูนะคะ แต่คุณต้องมั่นใจก่อนนะว่าคุณจะแข็งแกร่งพอในการที่จะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ จากความสัมพันธ์นั้น ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ดีสำหรับคุณนะคะ คุณจะต้องประเมินตัวเองก่อน ว่าคุณจะเอาอยู่ไหม อะไรไหมนะคะ ทีนี้สำหรับคนโสดที่เคยมีปมปัญหาเก่าๆมาแล้ว เบนมองว่าต่อให้มีใครเข้ามาหาคุณในตอนนี้ คุณก็ยังไม่เปิดรับหรอกนะคะ คุณยังคงปิดตัวเอง เรียกว่าแทบจะปิดตายกันเลยทีเดียวนะ แบบกลัวไปหมด ระแวงไปหมด กลัวว่าจะเจอคนเจ้าชู้เหมือนเดิม กลัวว่าจะโดน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ โดนหักหลัง กลัวว่าจะโดนหลอกให้เป็นกิ๊ก หลอกให้เป็นมือที่สาม อะไรอย่างเงี้ย หลายประเด็นมากนะคะ ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนโสดที่เคยผ่านประสบการณ์แย่ๆมาแล้ว และตอนนี้คุณก็ยังไม่พร้อมอย่างยิ่งที่จะเดินออกมา อืม ก็สู้ต่อไปนะคะ แต่ว่าปิดตัวเองได้แต่อย่านานนะคะ ข้างหน้ามันยังมี มีความหวังมีอะไรที่สดใสให้คุณ รอการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณเสมอนะคะ ทีนี้มาดูในประเด็นสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยก็ต้องย้ำก่อนที่เราจะพูดถึงประเด็นของพวกคุณเนี่ย เอ่อ มันไม่ใช่ปัญหาของทุกๆคน บางคนก็อาจจะเจอประเด็นที่เบนกำลังจะพูดหรือไม่เจอก็ได้ ให้คุณใช้วิจารณญาณมากๆในการฟังในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ประเด็นที่ว่านี้คืออะไร ประเด็นที่ว่านี้คือการถูกจับได้ว่าแอบซ่อนใครไว้ แอบมีกิ๊กกิ๊กกักกักมีมือที่สาม ทำอะไรลับหลังกัน อะไรแบบเนี้ยนะคะ และมันยังคงเป็นประเด็นอยู่ ยังคงติดอยู่ในใจของคุณ แต่ว่าแม้จะเจ็บปวดสักเท่าไหร่ จะวนลูปแบบเนี้ย รักๆเลิกๆมากี่รอบแล้ว มีปัญหาแบบนี้มากี่รอบแล้ว ด้วยความเจ้าชู้ของไม่รู้แหละว่าเป็นคุณหรือคู่ของคุณนะ ไม่รู้ใคร เป็นแบบเนี้ยกันมาหลายรอบแล้ว แล้วมันก็ยังไม่ถูกแก้ไขเพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่ยอมให้มันเปลี่ยนแปลง คุณก็ยังวนลูปอยู่กับความเป็นคู่เวรคู่กรรมกันอย่างนี้ต่อไป ไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมเดินหน้า ไม่ยอมปลดล็อกพันธนาการอะไรแบบนี้ คือกอดความสัมพันธ์ไว้แน่น กลัวว่าข้างหน้ามันจะแบบ คือยังหวงอะ ยังหวงเอาไว้ทั้งๆที่คุณรู้ดีแก่ใจว่ามัน มันไปไม่ไหวแล้วอะ เออ ก็ยังถูลู่ถูกังกันต่อไป แบบเนี้ยนะคะ อันนี้เป็น จะบอกว่าอะไรดี เป็นสิ่งที่ไพ่บอกแบบนั้น เออ ไพ่เขาเล่าให้ฟังแบบนั้นนะคะ เบนก็จะต้องพูดประเด็นนี้ มันเลยกลายเป็นว่าคุณผูกติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งโดย โดยใช่เหตุ โดยที่ไม่จำเป็น หรือบางที เอ่อ เรียกว่าจะบอกอีก อีก อีกแนวหนึ่งก็ได้นะ มันมีอีกประเด็นหนึ่งคือ ใช่คุณเคยผ่านมัน มันมาแล้ว แล้ว แล้ว เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูก มันถูก เอ่อ เริ่มต้นใหม่ เหมือนแบบเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ มันไม่มีประเด็นนั้นแล้ว แต่ว่าไอ้ประเด็นนั้นน่ะ มันยังคงเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเชื้อ เออ มันยังมีเชื้อของมันอยู่ข้างใน มันเลยทำให้เวลาที่มีอะไรมาสะกิดใจนิดหน่อย ก็มักจะขุดคุยขึ้นมาทะเลาะเบาะแว้งกัน มาหวาดระแวงกัน แบบเนี้ยอยู่เสมอ ไพ่เขากำลังบอกถึงความยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง แบบนี้นะคะ ที่มันทำลายความสัมพันธ์ของคนมีคู่อยู่ อืม นะ ทีนี้ไพ่ Oracle ใบเนี้ย เป็นไพ่ที่บอกถึงความยืดหยุ่น เออ ทางจิตใจ ความยืดหยุ่นใบเนี้ย มันตรงกับคุณดีนะ เออ เพราะว่าอะไร อย่างที่เบนบอกว่าคุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นอะไร กลัวไปหมดเลย ไพ่ของความยืดหยุ่น เขาบอกคุณ เขามาบอกคุณว่า อย่าได้กลัวความเปลี่ยนแปลง คือทุกๆอย่างที่ เขาจัดสรรธรรมชาติจัดสรรมาให้คุณได้พบได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ โดยเฉพาะความทุกข์ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ค่ะ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ให้คุณได้เรียนรู้ แล้วให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณก้าวผ่านมันมาได้ คุณก็จะมีความเข้มแข็ง และมีพลังในการต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิต เพิ่มขึ้นทีละก้าวทีละขั้นทีละขั้น แบบนี้เหมือนคุณเพิ่มศักยภาพเพิ่มอาวุธให้กับตัวเอง เหมือนเวลาคุณเล่นเกมประมาณแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่ากลัวค่ะ เราต้องมีการคืออย่าได้ยึดอย่าได้ยึดติดอยู่กับที่ที่เดียว ความยืดหยุ่นในที่นี้คือ คุณกำลังยึดติดอยู่ไพ่ก็เลยบอกว่าคลายบ้างผ่อนบ้าง เออ แล้วก็รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆ เออ ล้ม ล้มได้ทุกคนสามารถล้มได้ค่ะ มันจะ มันจะต้องโง่ก่อนที่จะฉลาด ล้มก่อนถึงจะรู้ว่ามันเจ็บ เจ็บแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาใส่ยาแบบเนี้ยนะคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไพ่เขาบอกแนะนำเป็นคำแนะนำที่ดีมาก ให้กับคุณ เออ มันตรงกับพลังงานไพ่ทาโร่ของคุณเลย นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณสดใสกว่าเดิมแน่นอน มันมี ความสำเร็จหรืออะไรแบบนี้ที่รออยู่ข้างหน้า ความ ทั้งการงานทั้งการเงิน ทั้งความรัก ที่มีโอกาสสมหวังประสบความสำเร็จ เพียงแค่คุณ ให้อภัยกับสิ่งเดิมๆ แล้วก็อย่าไปยึดติด อะไรมันจะเกิดให้มันเกิด อะไรมันจะต้องเปลี่ยน อะไรที่มันใช่ มันก็จะยังอยู่ อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็จะถูกล้างออกไปจากระบบชีวิตของคุณ ซึ่ง อย่าไปกอดรัดมันไว้ อย่าไปเสียเวลากอดรัดอะไรที่มันไม่ใช่ เออ นะคะ ในเมื่อเขาจัดสรรให้คุณเปลี่ยน ก็ตามนั้นนะคะ แล้วคุณถึงจะได้เจออะไรที่ใหม่ๆดีๆ ที่บางครั้งคุณอาจจะบอกว่ารู้อย่างนี้ ฉันยอมเปลี่ยนตั้งนานแล้ว เนี่ย อาจจะมีคำนี้มาในอนาคตของคุณก็ได้ อันนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้เป็นไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ